วันนี้เราจะมาสอนทุกท่านลบแชทใน LINE พร้อมกันหลายๆแชท มีวิธีการยังไง มาชมกันค่ะ ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ในวันนี้อย่างที่เกริ่นไปก่อนหน้านี้เนาะว่าจะมาสอนทุกท่านลบแชทใน LINE พร้อมกันหลายๆแชท เดี๋ยวเรามาดูวิธีการกันเลย อย่างแรกเข้าไปที่ LINE จากนั้นนะคะตอนเราเข้ามาเนี่ยเราจะอยู่หน้าหลักแบบนี้นะ ให้ท่านผู้ชมกดไปที่คำว่าแชท พอเราเข้ามาที่คำว่าแชทนะคะ พอเราเข้ามาที่คำว่าแชทเนี่ยทุกคนก็จะเห็นว่าเอ๊ะถ้าเราต้องการจะลบเนี่ยก็แค่แตะลบแล้วก็ลบแบบนี้มันลบได้ทีละแชทใช่ไหมลบได้ทีละคนอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการที่แบบลบครั้งเดียวหลายๆแชทหลายๆคนกันเลย ทุกคนคะให้ทุกคนสังเกตไปที่มุมบนขวามือท่านผู้ชมจะเห็นจุดวงกลม3จุด ท่านผู้ชมจะเห็นจุดวงกลม3จุดมุมบนขวามือให้กดแตะเข้าไป ทีนี้เราจะเห็นทั้งหมด3หัวข้อนะคะก็จะมีแก้ไขรายการแชทจัดลำดับแชทแล้วก็เปลี่ยนเป็นอ่านแล้วทั้งหมด อันนี้เราเลือกไปที่แก้ไขรายการแชท พอเรากดเข้ามาที่คำว่าแก้ไขรายการแชทให้ท่านผู้ชมเลือกแชทที่เราเนี่ยต้องการจะลบนะคะ เราอยากจะลบแชทไหนคนไหน ลบแชทนะคะทุกคนลบแชทคนไหนเราก็กดติ๊กติ๊กไปเลย แบบนี้ แบบนี้นะคะท่านผู้ชมกดป้าย แบบนี้ค่ะทีนี้พอเราได้แชทที่เราต้องการจะลบแล้วของน้ำมีทั้งหมด11แชท ทีนี้เราก็กดลบเลยค่ะสีแดงๆจากนั้นเขาก็จะขึ้นมาว่าเมื่อลบประวัติการแชทแล้วจะไม่สามารถเรียกคืนข้อมูลได้อีกต้องการลบประวัติการแชททั้งหมดหรือไม่ ถ้าเราลบไปนะคะเราไม่สามารถเรียกคืนประวัติการแชทได้นะอันนี้ท่านผู้ชมต้อง เข้าใจในจุดนี้ด้วยเพราะฉะนั้นถ้าโอเคแล้วเราก็กดลบได้เลย เรียบร้อยนะคะก็หายไปแล้ว ปุ๊บเลยทั้งหมด11แชทนะคะและนี่ก็เป็นวิธีการลบแชทพร้อมกันหลายๆแชทใน LINE ค่ะ